สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับ ในเกม Song of Horror ครับ เรามาถึง episode ห้า part สี่ เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และลึกขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มได้เห็นความลับบางอย่างในอดีตของอาริอาเน่เด็กสาวคนเดียวผู้ยังมีชีวิตรอดจากการฟังกล่องเพลงนะครับ คุณหมอของเธอคุณหมอเบเรนิสเนี่ยได้ไปลองนอนที่บ้านเก่าของอาริอาเน่นะครับ แล้วก็เริ่มเห็นภาพหลอนและเริ่มเห็นความฝันและความฝันแม่งมีคนในยุคปัจจุบันอยู่ด้วย ห่างกัน หกสิบเจ็ดสิบ ปีอะครับทำไมตัวเอกของเราแดเนียลถึงไปโผล่ในความฝันของคุณหมอล่ะ ไม่รู้ แต่เดี๋ยวจะได้รู้เร็วๆนี้แหละครับ ผมจะต้องเข้าไปที่ห้องครัว Dining Hall ตรงไปเลยลูก ต้องหาเทปกาวให้เจอด้วย เปิดได้แบบไม่ต้องเงี่ยหู เข้าไปในห้องแช่ตู้เย็น อย่าวิ่งเยอะ เดี๋ยวผีรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวผีรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่
Do something! Quick!
ยันไว้ ยัน
Oh. Thank you for existing.
ขอบคุณอะดรีนาลีนที่มีตัวตนอยู่ในร่างกายของฉัน แล้วกูต้องเข้าห้องนี้ไง มึงทำอย่างนี้กูเข้าไงอะโอ้โห ขวางกันอย่างนี้เลย ต้องรอแม่งไปก่อนน่ะ ดูแล้วไม่น่าจะไปง่ายๆด้วย น่าจะอยู่กันยาวๆ กลับมาที่รูปเจ้าปัญหาอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้กดดูไม่ได้แล้วนะครับ ยังงงว่ารหัสมันออกมาเป็น เจ็ด หก สี่ หนึ่ง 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 สาม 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 ได้ยังไง เหมือนเข้าได้แล้วปะเนี่ย กด A อย่างเดียว ปึ๊บ ไม่มีใครขวางกูได้แล้วล่ะ จุด flare เข้าไปสิคุณ มืดนักใช่ไหม กลัวไฟใช่ไหม
All right.
เอาล่ะ
At least we've got some light now. Do I dare go in?
เข้าไปแล้วครับ
Take a deep breath and find what you need. Fast. That's the key.
อะไรอะให้กูหาอะไรอะเขาบอกให้หาของให้ไวเลยนะครับเนี่ย เชือกเหรอ ไอ้เหี้ย ได้ถุงมือเหรอ นี่คือกูได้แล้วใช่ป่ะ ได้แล้วก็ไปดิ ไอห้องในสุดนั้นเราเคยเราเคยเข้าไปเอายังวะ เคยไหมห้องในสุดเราเคยเข้าไปวะ กูได้ถุงมือมาทำไมเนี่ย Mesh Glove มันทำมาจากเหมือนมันเอาไว้จับอะไรสักอย่างที่กันบาดอะหนังปะอ๋อ เอาไปใส่เพื่อหยิบไอ้เครื่องนั้นไง กันกระจกบาดใช่ไหม เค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 ออกไปที่ห้องโถงครับ เราจะล้วงกระจกทางซ้ายกัน ล้วงแบบไม่มีอะไรกั้น ต้องได้แล้วล่ะ มันคือ Staple เครื่องยึดหนังเหรอ
Got it.
ได้แล้วเครื่องเย็บหนัง Get it กูเปิดลิฟต์แล้วใช่ไหมเนี่ย ได้แม็กมาเย็บเว้ยใช่ไหมกูเปิดลิฟต์แล้วเนาะ โอเค กูอยากรู้ว่าตึกนี้มีกี่ชั้นเนี่ย มีลิฟต์เนี่ย ลิฟต์กี่ชั้นดีกว่า ทางนี้ทะลุไปที่ ห้องฟิล์ม แล้วก็ขอให้ไม่มีอะไรกั้นนะ ผีเผลอไม่เอาแล้วนะ กลัวแล้วจริงๆ โดยเฉพาะตรงเนี้ย ทางสี่แยกแคบๆเนี่ยมันแย่มาก เจอผีตรงนี้คือแบบ อึดอัดชิบหาย บรรยากาศก็หนักขึ้นมาเลยครับ มาครับ ทำในสิ่งที่ทำได้ เอาล่ะ นั่นคือเสียงของการใส่สายพานเหรอเนี่ย กดลิฟต์ครับ เอาวะ โอ้เปิดแค่นี้ มีสี่ชั้น มีชั้นใต้ดินด้วย
How pathetic would it be if this thing falls and I die in here?
ถ้ากูตายในนี้จะทำยังไงเนี่ย มันต้องมีฉากไล่ล่าง้างลิฟต์อะไรอย่างนี้ปะเนี่ย อะไรครับเนี่ย
Oh!
แล้วขึ้นมาชั้นไหนเนี่ย
Well, at least I made it out of there alive.
อย่างน้อยฉันก็ออกมาแบบยังมีชีวิตอยู่นะ ชั้นสองเหมือนเดิมแต่มาอีกปีกนึง ขอให้มันใหญ่ๆ ก็พอ ขอให้เจอเอกสารที่อยากเจอแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ แล้วส่งมอบหน้าที่คืนให้แดเนียลไป เปิดเด
Uh-uh.
เปิดไม่ได้ครับ เอาแล้ว นี่มันโซนหอประชุมหรืออะไรเนี่ย เละตุ้มเบ๊ะ เงี่ยหูฟังนี่มันห้องสุดท้ายที่มาได้แล้วเนี่ย ก็ต้องเข้าได้แล้วล่ะคุณ มันไม่จบไม่สิ้นนะ ฟังห้องนี้ก่อน ได้ครับ เฮ้ย ต้องมีเครื่องเล่นที่สองที่นี่แน่เลย
Oh.
นี่ไงโพโนกราฟ ฉันสามารถซ่อนที่นี่ได้ โอ้แกห้องมันแบบกระจายออกไปอีกครับเนี่ย ทำไมต้องทำอะไรเยอะๆที่นี่ด้วยเนี่ยฮะ สำรวจให้หมดก่อนนะ ก่อนจะฟัง ห้องนี้ล็อกไอ้เหี้ยเข้าได้ครับ What is it? Puzzle แน่นอน นี่มันเหมือนกับแผงควบคุมนะเนี่ย Puzzle ครับ ฉันต้องทำอะไรที่นี่กันนะ มันมีแก๊สรั่วเหรอ Director Office Restroom West Wing Security แต่เรากำลังต้องการให้แผงควบคุมนี้ทำอะไรให้เรา เข้าใจป่ะ คือมันกำลังปล่อยอะไรบางอย่างไปที่บางห้องเพื่ออะไร ซึ่งห้องที่สามารถปล่อยไปได้เนี่ยมันจะมีห้องเก็บศพ มี Reception ห้องน้ำ มี West Wing แล้วก็มีห้อง Director Office รวมถึงห้อง Security นี่มันคือเครื่องอะไรนะ ถ้าเราหมุนวาล์วแรกมันก็จะลงไปที่วาล์วสอง แต่ตอนนี้มันอยู่ที่วาล์วแรกอยู่ อยู่ที่ว่าเราต้องการจะให้มันไปที่ไหน อ่า อยู่ล่างสุดตอนนี้ แปลว่าตอนนี้ส่งมาท่อล่าง ได้แล้วครับ
Yes! Now I just need to check out exactly what I unblocked.
ปั่นไปที่ห้อง Director นั่นเองครับ เราแค่ต้องไปดูว่าเรา unlock อะไรไปเมื่อกี้นี้ที่ห้อง Director เราต้องหาห้อง Director ให้เจอก่อน น่าจะอยู่ในโซนเนี้ยสักโซนหนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นเรามาเล่นเจ้าสิ่งนี้กันก่อน เพื่อดูความทรงจำของคุณหมอเบเรนิสนะครับ อีกแล้ว ฝันอีกแล้วเหรอจ๊ะเนี่ย
On the one hand, I just want to get out of here.
ในทางหนึ่งฉันก็อยากจะไปจากที่นี่สักที
But on the other, I need to know what's happening.
แต่ในอีก ใจหนึ่งฉันก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่
I need to understand the dreams this place causes in me
นี่ ฉันต้องเข้าใจให้ได้ว่าทำไมฉัน
and the visions I've had these past few days.
เกิดความฝัน นี้ในสถานที่แห่งนี้
It's pitch black outside, and the old mansion is even more menacing than before.
เหมือนมันซ่อน อยู่ในแมนชั่น เก่าๆหลังนี้
I've taken out my last two candles, but lighted only one,
ฉันเอาเทียนสองอัน สุดท้ายออกมา ฉันจุดแค่อัน เดียว
in case I wake up before dawn.
กรณีฉันตื่นก่อน
It would terrify me to be here, alone in the dark.
ฟ้าสาง นั่นเอง ที่นี่มันน่ากลัวมากตอนที่ฉันอยู่คนเดียว
I'm in Ariadne's room again.
ฉันอยู่ในห้องของอาเรียนี่อีกแล้วนะครับ ความฝันครั้งที่สองของคุณหมอครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ก็คือใจหนึ่งก็อยากจะไปแล้วล่ะแต่ใจหนึ่งก็อยากจะรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับ
Is this the same dream?
นี่มันความฝันเดิมปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวทำไมต้องเงี่ยหูฟังสองบาน ข้างขวาเปิดได้แล้วข้างซ้ายล่ะ ก็เปิดได้ทั้งคู่นี่
The hospital, it can't be real, right?
นี่มันโรง พยาบาลนี่นา เป็นไปไม่ได้อ่ะ ออกจากห้องมาเป็นโรงพยาบาลได้ยังไง ไอ้เอ้ยนี่มันที่ไหนวะเนี่ย ในความฝันไม่สามารถดูแมปได้นะครับห้องเก็บศพ ห้องข้างๆนี่เข้าไม่ได้เลยนะฮะเราจะเจออะไรในความฝันครั้งนี้กันแน่ครับ
Oh!
อุ้ยเชี่ย อะไรวะ กลัวแล้วจ้ะตรงนี้มีอะไรครับเนี่ย
You, you are me.
นี่เธออีกแล้ว อ่ะ
Are you
เธอคือฉันใช่ไหมเบเรนิส
Berenice? Wake up.
ตื่น
I need to wake up.
ฉันต้องตื่นเดี๋ยวนี้พ
God, I need to wake up.
ระเจ้า ฉันต้องตื่น
I don't want to go there.
ฉันไม่อยากจะไปที่นั่นฉันต้องตื่นงั้นเหรอ แล้วถ้าฉันตื่นฉันจะช่วยอาเรียนี่ได้ยังไงอ่ะ เห็นตัวเองติดอยู่ในห้องมืดนั่นนะครับนั่งรถเข็นคือตัวตนในฝันบอกว่าต้องตื่นครับไม่อยากจะไปที่นั่นที่นั่นคือที่ไหนผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าไอตัวเราตอนนี้ไม่อยากตื่นเพราะอยากจะช่วยอาเรียนี่ให้ได้ครับอยากรู้ว่าต้นตอของความฝันนี้คืออะไร เดี๋ยวก่อนนะ นี่ก็เป็นชะตากรรมของฉันหรือเปล่าเนี่ยต้องมาตายเป็นศพอยู่ในนี้ แล้วที่นี่มีลิฟต์ ก่อนจะเข้าลิฟต์ห้องนั้นมีรู กูว่าได้คุยอีก เนี่ย
Who are you?
ไอ้เหี้ยหน้าเปื่อยแล้ว อะ
Are you also
นี่นี่เธอก็คือฉันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
me? The dream catcher. Give it to me. You don't need it.
ส่งเครื่องดักฝันมาให้ฉันเธอไม่ต้องใช้มันหรอกเครื่องดักฝันคือไอเทมติดตัวเรานะครับเนี่ย Dream Catcher เหมือนเครื่องรางที่ช่วยให้เราปลอดภัยจากความฝันหรือเปล่า ไอตัวตนในห้องนั้นบอกว่าอยากได้ครับ
Hmm.
ตรงนี้มีประตูปลดล็อกนี่นะ
Oh.
ต้องหากุญแจแล้วล่ะกุญแจในความฝัน แล้วลิฟต์ที่ง้างอยู่ตรงนี้ เราจะทำยังไงถึงจะได้ เอ๊ะ มีทางมาอีกทางหนึ่งด้วยครับ ต้องหากุญแจว่ะ หรือว่าเราต้องส่ง Dream Catcher ให้ตัวนั้นมันถึงจะให้ของเราวะ
What should I do? Should I give her my dream catcher?
ฉันต้องทำยังไงอ่ะฉันต้องส่ง Dream Catcher ให้เธอคนนั้นหรือเปล่า
Need to wake up. Don't trust her.
เธอต้อง ตื่น อย่าเชื่อใจ ยาย ยัน
She'll take you down to a place nobody ever escapes from.
อีนั่นมันจะพาเธอลงไปในที่ที่ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้อีกนะ มึงกำลังจะปล่อยเครื่องรางตัวเองให้หายไปเหรอแต่ผมเชื่อนะครับว่าเดี๋ยวเราต้องให้ครับตามความฝันน่ะตามเนื้อเรื่องอ่ะคือถ้าไม่ให้ก็ไปต่อไม่ได้ป่ะ
Mm-hmm.
มันต้องแลกอะดูแล้วล่ะ เนี่ย ฉันควรจะให้เครื่องดักฝันไปไหม แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าฉันไม่มีเจ้าสิ่งนั้นแล้ว ก็คงต้องให้แหละครับ ต้องให้ เพราะไม่ให้มันน่าจะไปต่อไม่ได้ อ่ะ แล้วมันก็ให้กุญแจมาจริงๆครับ นี่ไง จะพาเราไปยังสถานที่ที่ไม่สามารถหลบหนีได้อีกต่อไปแล้วครับ ฉันต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่
You need to know.
นี่
You need to keep going down.
เธอต้องไปต่อเรื่อยๆนะรู้ไหม แล้วมันก็เป็นมุมเดิมนี่นะ
I have no choice. I must keep going.
ฉันไม่มีทางเลือกอะฉันต้องไปต่อแปลว่า Dreamcatcher เป็นเครื่องรางที่ช่วยปกป้องได้ครับเนี่ย เฮ้ย อะไรคะ เฮ้ย โอ้ย เอากดแล้วนะ แต่มันกดไม่ได้ครับ
What? What happened to me? Where am I now?
เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันแน่ Only one way out ครับ มันบอก มีทางออกทางเดียว ตายใช่ไหม
What does that mean?
เจ้าสิ่งนี้จะช่วยฉันออกไปจากที่นี่ได้ยังไงอะ
Where did that come from?
มาจากไหนอะ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ ย
I don't like this.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลายเป็นคัตเตอร์แล้วครับ ทำไมกลายเป็นมีดอะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแน่ๆเนี่ย เชือกไหมล่ะ
No.
ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ครับ มันอยากให้เราฆ่าตัวตายครับ ทางออกเดียว ที่จะหลุดไปจากความฝันนี้กันเหรอ สุดท้ายคือ ยาพิษครับ ไม่เอาสิ แต่มันบังคับว่า ฉันควรจะดื่มไหมอะ อาร์เซนิก ไม่ดื่มสิ ถ้ารอแล้วมันจะออกได้ไหม โอ้ยคุณผมกดเกมนี้จนนิ้วผมลอกเลยอะหนังหลุดเลยอะก็ว่าแสบๆ คือกดแบบรัวเกินอะต้องกินแล้วล่ะ
There's only one way out.
ทางออกเดียวงั้นเหรอ นี่ไง
That was... Why would I do something like that?
ทำไมฉันทำ แบบนั้นน่ะ
I know I'm closer to understanding something, to finding that last puzzle piece.
ฉันว่าฉันเกือบจะเข้าใจอะไรบางอย่าง นะ ชิ้นส่วนสุดท้ายที่หาย ไปอ่ะ
But I also realize there's no turning back.
แต่ฉันก็รู้ว่ามันไม่ สามารถหันหลังกลับมาได้แล้ว
I feel like I've broken something inside of me that can't be mended.
เหมือนฉันพังบางอย่างใน
Each dream feels closer to that place and further from reality.
ร่างกายฉันที่ฉันไม่สามารถซ่อม ได้อ่ะ
It's still dark outside.
แต่ละความฝันมันพาฉันเข้าใกล้สถานที่แห่งนั้นมากขึ้น แต่ก็ห่างไกลจากความเป็นจริงมากขึ้น
But it seems like the candle burned out a while ago.
เหมือนกับเทียนดับไปแล้วสักครู่นี้
It must be close to dawn.
มันน่าจะใกล้รุ่ง สางแล้วแหละ
Yes, it can't be long now. I have to find answers.
ฉันต้องหาคำตอบให้ได้อะ
Get to the bottom of this matter. Understand Ariadne and
ฉันต้องเข้าใจอาเรียนี่แล้ว
what is happening to me.
ก็ ต้องเข้าใจให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่
The story goes on, and it only gets worse.
เรื่องราว ยังคงไปต่อแต่มันก็แย่ลง
Berenice, what did you find?
เรื่อยๆ
I need to
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าคุณหมอเบเรนิสเจออะไรกันแน่ครับต้องหาเราต้องหาให้เจอใช่แต่กูปลดล็อกอะไรเมื่อกี้วะ เปิดเองเฉยเลยครับ ไม่ได้เปิดอะมันปิดใส่นานิโคเรมันเป็นห้องสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอเนี่ยห้องสืบสวนป่ะเนี่ยมีใครอยู่ในนั้นไหม เงี่ยหูฟังสิคะ เข้านะ
This room.
ห้องนี้มัน
It's the same one where Berenice interviewed Ariadne in that film.
นี่มันห้องที่คุณหมอเบเรนิสเนี่ยทำการสัมภาษณ์อาริเน่ในในหนังที่ฉันเห็นนี่นา มีรูปภาพครับเดี๋ยวก่อนนะภาพที่หายไปของอาริเน่ครับซึ่งเป็นภาพของอาริเน่ตอนแก่กับนั่นแดเนียลใช่ไหมตัวละครเอกครับแดเนียล อาริเน่ กล่องเพลงและปีศาจคืออะไรอ่ะ เหมือนมีบางอย่างหลุดลงมาจากภาพวาดนี้มันคืออะไรกันนะ แต่กดดูไม่ได้แล้วมันมีทางไปต่ออีกทางนึง
Not that way.
ห้องล็อกถ้าอย่างนั้นก็ กลับออกไปครับนี่เพิ่งห้องแรกนะจากทางเดินที่เราสำรวจทั้งหมดนะครับ แต่ห้องแรกก็เจอเรื่องแล้วอะไปที่โถงทางเดินครับ ยาวไปวัยรุ่นเอ่มมีประมาณ สามสี่ ห้องได้นะฮะห้อง director ต้องอยู่แถวนี้แน่ เงี่ยหูฟังแป๊บ เงียบจัง เข้าได้แหละไป เข้าสิ นี่คือห้องอะไรไม่บอกด้วยนกฮูก puzzle งั้นเหรอนานีโคเร อะไรอะ She blink awoken by hunger อะไรอะเธอกระพริบตาเธอตื่นด้วยความหิวโหยความฝันร้ายนี้เธอสดับฟังเธอบินออกไปเธอกางปีก และเธอก็เงียบ นี่มันคือบทกลอนนี่ใช่ไหม She blink เหรอครับ มันมีอะไรที่เราทำได้บ้าง มีหูมีตา หูตาปาก ต้องทำตามขั้นตอนใช่ไหม She blink ก่อนอะ She blink ก็คือตาครับ She awoken by hunger ตื่นขึ้นด้วยความหิวโหย แล้วก็เธอสดับรับฟัง เธอบิน หลังจากนั้นเรากรีดร้องตอนที่เธอฉีกเนื้อเราออกต้องใช้ปากวะผมว่าปากอะไรผมกดผิดว่ะหลังจากนั้นเธอก็ไปอยู่ที่รังของเธอตอนนี้เป็นเป็นขา land on the nest นะครับหลังจากนั้น hoot hoot แปลว่าอะไรคุณบีบแตรก็คือกรีดร้องใช่ไหมเพื่อประกาศชัยชนะกรงเล็บของเธอ ทำให้นาย ตัวชาแล้วเลือดก็หลั่งไหลตอนที่เธอกิน สะบัดปีกอีกครั้งสเวล หลังจากนั้นเธอก็นอนครับ โอเค ผมว่าผมพลาดไปอันหนึ่งตรง hunger อ่ะผมไปกดเป็นปากแต่จริงๆเราไม่ต้องกดเพราะมันยังไม่มีอากัปกิริยาที่ใช้เริ่มใหม่นะครับทำตามกิริยาที่ปรากฏตามอวัยวะต่างๆ She blink อ่ะเธอกระพริบตาหลังจากนั้นเธอก็เธอสดับรับฟังใช้หู เธอบิน She take flight she, you scream as she tear you away from yourself อันนี้ต้องเป็นปาก ฉีก ใช่ไหม She land on her nest ตรงคำว่า she land on her nest เนี่ยมันเป็นขาหรือเป็นต้นไม้วะ land on her nest ผมว่าขานะ ก็คือเหมือนแบบล่องลงไปที่รังของเธอแล้วก็ตะโกน Firm grip paralyze you กลับมาที่กรงเล็บอีกรอบแล้วเธอก็กินข้าวอีกครั้ง เธอตีปีกอีกรอบ She sleep She sleep นี่หลับตาปะวะ ยังไม่ถูก sleep น่าจะหลับตาว่ะ เอาใหม่ครับ ปีก แล้วก็น่าจะเป็นตานะครับหลับ ไม่ถูก กูอ่านข่าวก่อนนี่อะไรอ่ะ จดหมายจากศิลปินครับเป็นเอกสารที่ส่งมาจากเพื่อนของคุณหมอเบเรนิสนั่นเองฉันเจอรูปถ่ายนี่ใน magazine เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เหมือนจะเป็นภาพวาดที่เขียนโดยคนไข้ของเธอเลยนะเด็กสาวคนนั้นน่ะเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวก่อนนะอาเดรียเน่วาดภาพที่เหมือนกับภาพวาดในประวัติศาสตร์อย่างนั้นแหละครับฉันก็เลยก๊อปมาให้เธอดูอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญนะแต่ฉันค้นลงไปในประวัติของภาพวาดนี้แล้วมันทำให้ฉันรู้สึกตกใจเหมือนกันน่ะมันเป็นภาพที่เจอในผนังถ้ำของอัลทามิราในประเทศสเปนซึ่งมีอายุมากกว่า สี่หมื่น ปีที่แล้วครับ shit อีนกกระปูด เอาไหมเมื่อกี้ผมใช้ปากไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้เล็บด้วยกันเนาะงั้นเป็นงั้นจะเป็นตาหูปีกตาหูปีกขาแล้ว land on her nest อะ landing อะ landing ก็คือแบบงั้น land ต้องเป็นต้นไม้ถูกป่ะตาหูปีกขาต้นไม้ตาหู ปีก ขาต้นไม้ หลังจากนั้นก็ปากขาปากปีกตา ปาก ขา ปาก ปีก ได้แล้วครับโอเค แปลว่าฉีกคือใช้ขาจริงด้วย แล้วได้กุญแจ Deteriorate Key กุญแจอะไรอ่ะของอลันเซตแลกนะครับห้องของอลันเลยครับต้องเป็นคุณหมอคนหนึ่งในโรงพยาบาลนี้แน่เลยห้องคุณหมอที่ยังล็อกอยู่มีกุญแจอันหนึ่งตรงนู้นครับต้องย้อนกลับไปอีกเอ้ยแต่เดี๋ยวน่าจะปลดล็อกออกไปได้นะคุณ มาลุ้นกันดีกว่าให้มันปลดล็อกได้นะผมขี้เกียจเดินไกลแล้วผมกลัวออกมาครับได้ของจากห้องนี้แล้วว่ะ เหลืออีกห้องหนึ่งที่คุณต้องอดทนขอให้เป็นห้อง director ทีเถอะ ไปครับ นี่แหละห้อง director เชื่อไหม ยังมีบันทึกอันที่สามอีกนึกว่าหมดแล้ว
The last cylinder.
บันทึกอัน สุดท้ายแล้ว ครับ
The end of the story.
ตอนจบของเรื่องนี้ สินะได้โปรดเถอะเบเรนิสได้โปรดบอกใบ้อะไรบางอย่างให้ฉันเอาไปใช้ได้จริงด้วยนะ
Please, Baron, give me some. Great.
และนี่คือผลการทดลองครั้งที่สามครับอ่านซะหน่อยคนไข้คืออาเรียนี่ครับ คุณหมอเอ็ดเวิร์ดซาวเดอร์เปลี่ยนคนแล้วเหรออ๋อนี่ director เลยครับผู้อำนวยการเป็นคนตรวจเองครับคำอธิบายก็คือนี่เป็นการตรวจสอบของ director เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ่อบันทึกบอกว่าคนไข้ห้าคนหายตัวไปก็ที่หายจากลูกกรงอะนะยกเว้นตัวทดลองหลักของเรา original ก็คืออาเรียนี่นั่นเองยังอยู่ครับมีหกคนหายไปห้าเหลือหนึ่งไม่รู้ว่าพวกเขาหนีไปหรือยังไงอะนะหรือว่ากำแพงดูดพวกเขาหายไปแต่ว่ามันไม่เหลือร่องรอยอะไรเลยอ่ะแถมแผนกรักษาความปลอดภัยก็ไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยฉันพยายามตามหาคุณหมอเบเรนิสเพื่อที่จะแจ้งเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็หาเธอไม่เจอพอฉันไปถามอาเรียนี่อาเรียนี่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเธอหายไปไหนแต่อาเรียนี่กลับถามตัวผอ.กลับมาว่ารู้ไหมว่าคุณหมอเบเรนิสเนี่ยไปถึงที่นั่นหรือยังผมก็เลยถามคนไข้ว่าเธอหมายถึงอะไรแต่เธอก็ไม่พูดอะไรอีกครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสื่อสารกับเธอรู้เรื่องฉันเริ่มมีความรู้สึกแย่ๆเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วสิมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคุณหมอเบเรนิสก็คือไปอยู่ที่บ้านของอาเรียนี่ไงไปนอนหลับอยู่ตอนแรกเราน่าจะเข้าห้องนี้ไม่ได้เพราะมีต้นไม้ครอบคลุมอยู่มั้งเราเลยไปเปิดระบบอะไรบางอย่างทำให้ต้นไม้มันหายไปนะครับนี่คือรูปภาพของผอ.ครับ และก็เป็นผลงานต่างๆของคุณหมอคนนี้เอาล่ะครับเราจะเอ้ย ไอ้เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮียเปลี่ยนปุ่ม อย่า อย่าทำกู อย่าทำกูกูจะรู้ความจริงอยู่แล้วอย่าทำก
I don't know how I managed.
ู ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเปลี่ยนปุ่มไปทางซ้ายกูกดผิดเลยกูนึกว่ากูตายแล้วกูจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วปากสั่นเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้นึกว่าตายแล้วนึกว่าน้องจูเลียจะตาย <laughs> ก็ไปฟังบันทึกอันที่สามก่อน ไม่จูเลียน้องชื่อลีเดีย มา ต้องรู้แล้วแหละอะไรยังไงเอ้าเชี่ยกดผิด ฮะเขาบอกว่าฉันจะเล่นเจ้าสิ่งนี้ได้ถ้าหากว่าฉันเปลี่ยนเข็มที่มันพังอ้าวอะไรวะเล่นทีเดียวพังมึงบ้าปะเนี่ยซะอย่างนั้นนะครับทำไมมึงให้กูเล่นต่อเนื่องไปเลย มันไม่ยอมให้เราได้จบง่ายๆนะสินะสิคุณสงสัยต้องไปห้องนู้นก่อนครับแล้วก็ไปเอาเข็มมาเล่นละมั้งใช่ไหม กูจะตายแล้วนะกูรู้สึกได้เลยมันกดยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้อีกสักครั้งสองครั้งอ่ะน่าจะมีเรื่องแล้วล่ะกูต้องรีบแล้ว ปลดล็อกครับ
Yes.
Lady First ว่ะ ห้องที่ล็อก ต้องเป็นห้องนั้นแน่ๆเลยขอให้เป็นห้องนั้นเถอะห้องคุณหมออ่ะ พอนี้ก็ห้องคุณหมอเบเลนิสเนาะอันนั้นต้องเป็นห้องคุณหมออีกคนนึงสิ ใช่ไหม อย่ายากเลยให้กูเถอะ เงียหูก่อนเลย ปลอดภัยไร้กังวล อึ๊บ ได้แล้ว ต้องมีเข็มสิ นี่อะไร
Yeah.
เครื่องฟังหัวใจทำหรือเดี๋ยวเอาไว้ทำอะไรฟังทะลุห้องคนไข้ใช่ไหมอืมกูต้องกลับไปที่คุกนั้นเหรอไอชิตไม่ให้กูไปง่ายๆเหรอ กระดาษครับบันทึกของด็อกเตอร์อลันดูเหมือนว่าคุณหมอเบเรนิสเนี่ยจะพูดถูกแล้วอะตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจการทดลองของเธอหรอกนะจะไปเสียทรัพยากรต่างๆกับเด็กป่วยคนเดียวทำไมอะเธอแค่บอกว่าเธอเห็นบางอย่างผิดปกติมันน่าเป็นอาการทางจิตไม่ใช่เหรอแต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มรู้สึกแล้วนะครับว่ากล่องเพลงนั้นมีบางอย่างผิดปกติเพราะว่าคุณหมอเองก็เริ่มอธิบายประสบการณ์ที่เจอเหมือนกันมันเป็น
Right.
เขาเรียกว่าเป็นอาการภาพหลอนซ้ำซ้อนที่ได้เห็นกันนะครับทำให้เราไม่สามารถเมินตัวอย่างทดลองต่างๆที่นำมาใช้ในการทดลองครั้งนี้ได้เลยตัวอย่างทดลองไม่เพียงแต่มีอาการเก่ากำเริบแต่กลับพบเจอกับอาการใหม่แทรกซ้อนเข้ามาด้วยและมันแพร่กระจายไปยังสตาฟของโรงพยาบาลนี้ทุกคนนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอาการป่วยทางจิตสรุปก็คือผลมันเหนือความคาดหมายมากเพลงนั้นเพลงที่เปิดนั่นน่ะมันทำให้ทุกคนเสียสติครับทำให้กลายเป็นบ้าครับและทุกคนเป็นหมดยกเว้นอาเรียนี่เลอกลองเด็กสาวคนนั้นคือคนเดียวจากกลุ่มตัวอย่างทดลองที่ยังคงอยู่กับเราได้กรงขังของเธอห้องของเธอเป็นห้องเดียวที่ไม่หายไปคนอื่นหายตัวไปหมด จ้ะ รู้แล้วแหละ รู้แล้วแหละว่าหนัก รู้แล้วแหละว่ามึงจะเล่นกูหนักๆปิดไฟทำไมเปิดไฟเอาละครับเพราะฉะนั้นทางที่ไปต่อมันไม่ง่ายแล้วฮะตอนนี้ไอเทมที่เรามีคือเครื่องฟังนะครับผมว่าเราต้องไปหาห้องของอาเรียนี่ที่เคยอยู่ในเซลล์นั้นแน่ๆเลยเพื่อไปหาเข็มหรืออะไรบางอย่างมาเล่นอีบันทึกอันที่สามนี้จะได้รู้ว่าตอนจบของคุณหมอเบเรนิสเนี่ยเขาไปเจออะไรกันแน่ในขณะเดียวกันยังมี puzzle ที่ต้องแก้อีกผมว่าน่าจะหมดแค่นี้แหละครับคือถ้าเรารู้เรื่องจากคุณหมอเบเรนิสเราน่าจะได้เบาะแสเพื่อจะไปบอกแดเนียลคลิปต่อไปเราจะมาจบเรื่องนี้กันที่ห้องห้องข้างล่างนั้นนะครับทั้งหกห้องหวังว่าเราจะไม่ตายเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับมันกดยากขึ้นเรื่อยๆแล้วยิ่งเจอเยอะๆยิ่งยิ่งหนักติดตามชมได้ใน Song of Horror คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ขอเบรกไว้ก่อนคงเข้มข้นและหนักหน่วงเหมือนเดิมในซีรีส์นี้ตอนจบจะเป็นยังไงตอนจบของโรงพยาบาลนะเดี๋ยวมันต้องไปบ้านของอาเรียนี่อีกนะครับรอชมให้ดีครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวผีรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่